เช็คด่วน เราไม่ทิ้งกัน เงินรอบ2เข้าแล้ว
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่ทุกๆคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆที่อัปเดตจากทางช่องวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมงครับ
สำหรับมาตรการเราไม่ทิ้งกันที่ทางรัฐบาลให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ผู้ที่ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาทต่อเนื่อง 3 เดือน ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือ 5,000 บาทจำนวน 13.4 ล้านคนแล้ว โดยกระทรวงการคลังได้จ่ายเงินช่วยเหลือไปแล้วจำนวนกว่า 11 ล้านคน และจะจ่ายให้ครบ 13.4 ล้านคนภายในสัปดาห์หน้า อย่างไรก็ตามครับ ในส่วนของประชาชนที่มาร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์นั้น ส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จเพราะข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนไม่ถูกต้อง ซึ่งถือว่าลงทะเบียนไม่ผ่าน ซึ่งมีอยู่ประมาณ 1.7 ล้านคน ซึ่งไม่ได้เข้าสู่ขบวนการคัดกรอง โดยกระทรวงการคลังกำลังพิจารณาหาแนวทางช่วยเหลืออยู่ต่อไป สำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินช่วยเหลือ 5,000 บาท ถ้ารอบแรกวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งวันที่ 8 พฤษภาคม 2563 ก็จะได้รับเงินช่วยเหลืออีก 5,000 บาท ซึ่งจะตรงกับวันที่ได้รับเงินเดือนแรก เพราะฉะนั้นคนที่ได้รับเงิน ช่วยเหลือในรอบแรกให้ตรวจสอบได้รับเงินโอนเข้าบัญชีหรือยัง หรือเข้าไปตรวจสอบในเว็บไซต์ www.raomaithingan.com นะครับ กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่เราลงทะเบียน แล้วก็ วันเดือนปีเกิดของเรานะครับ มันจะมีสถานะแจ้งบอกนะครับว่าเดือนที่ 2 วันที่จะทำการโอนเงินคือวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ดูสถานะผลการโอนเงินนะครับ ว่าโอนเงินสำเร็จแล้วหรือยังหรือกำลังดำเนินการอยู่นะครับ อาจจะมีนะครับ เลื่อนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหรือ 2 วันประมาณนี้ครับ
ขอบพระคุณทุกท่านมากๆครับที่รับฟังข่าวสารด้วยกัน หวังว่าข่าวสารนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่รับฟังนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใด กระผมต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ